นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระครูสังวรวรคุณวัดหัวข่วงแก้วเจ้าคณะอำเภอเมืองพะเยาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณ วัดท่ากลองตำลั่นบ้านใหม่อำเภอเมืององค์พะเยาจังหวัดพะเยาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติและถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนอกจากนี้ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนและยังทำให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นสันติสุขด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นการสอนใจประชาชนให้มีสติให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตจะสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองครองธรรม โดยหลังจากเสร็จพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระเถรานุเถระผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายอำเภอเมืองพะเยาหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ ในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาจำนวน 45 ชุดพร้อมกันนี้ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน